สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ่าวดำครับ
มื้อนี้เนาะค่ะ สาวเฉิ่มจะพาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดกลางทุ่งอีกค่ะ พุ้นน่ะ ดูค่ะ
กทม.
คนอยู่คาหลายเนาะค่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง ตายพี่น้องเบิ่งเนี่ยเถอะค่ะ
พุ้นครับ บรรยากาศ
บรรยากาศดีๆ ค่ะพี่น้อง ยามมื้อเช้า มื้อเช้าเนาะค่ะ ตรงใดที่มีไอ้
ต้นยูคา
อยู่ร่องคะนาก็สาวเฉิ่มก็สิไปหมดเนาะ
พุ้นนะครับ เขาสิย่างพุ้นนะครับ พี่น้อง พี่น้อง พุ้นสิย่างเลาะเบิ่งครับ
ย่างเอา พุ้น ทางนี้มันปลูกกกยูคาหลายอยู่ค่ะ มาพ้อเห็ดเฮาละพี่น้องเนี่ย พามาเก็บเห็ดนี่เด้อค่ะ หลายๆ ท่านก็บ่อันนั้นเด้เนี่ยพี่น้อง ยังบ่อยากเชื่ออยู่ค่ะว่าสิเห็ดสิมาออกอยู่เทิงโคกหรือว่าจังซี่เนาะ นี่เบิ่งดูนี่ค่ะ แห้งๆ แล้งๆ น่ะ เห็ดออกเสย เพราะว่ายามนั้นเพิ่นก็ได้กินน้ำจาก เพิ่นสูบน้ำมาใส่เขาเนาะ
เพิ่นหวดเขามา
นี่ค่ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ บ่แม่นดอกบ่งามเด้อพี่น้อง
ดอกงามดี
โอ้ ดู ฮะ โอ้ย แกะเอากันดอก นู่นนะ ต้องซื้อมีดที่ว่ามันมีปัดคือเพิ่นเนาะ ปัด เอากระเป๋าเอา แกะเอาแบบนี้ไปนำ ซ่อมไปพร้อม ค่ะ หอมไว้ แต่ว่าเห็ดอันนี้เพิ่นล้างง่ายอยู่ดอก เห็ดมาแล้วเด้เนี่ย แต่เช้า นี่ค่ะ โอ้ เปื่อยละดอก
เอาให้เป็นเชื้อไว้
เชื้อไว้ซะ
นี่ดอกนึง
โอ้ นี่ยังบ่เปื่อย เอาดอกนี้ คอยเก็บไปเถอะพี่น้อง นะคะ พี่น้อง งามงามมาดูค่ะ ดู กกยูคาบังเพิ่นอยู่ พุ้นน่ะ สวยมากเลย ค่ะ พุ้นน่ะ ดอกมุกดีนี่เนาะ
ดอกเห็ดนี่ดอกงามบุญ
เห็ดกำลังออก เอาน่ะ นู่นต้อง เด้ ตะปูตะปิเยอะกำลังงาม อันนี้มันขี้ได้หลายดอกซะนี่หมดนี่ โอ้ จบเต็มกระตามื้อนี้ พุ้นล่ะ
นี่พี่น้อง
พี่เบิ่งเห็นบ่พี่น้อง ดู มันขึ้นมาจากจังซี่ล่ะ มันซุ่มหลายเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ออกเนาะ
อีกดอกหนึงเห็นบ่
นี่ค่ะ สองดอกมันต้นน่ะ
งาม งาม เอา
เราเอาค่ะ เสียดาย ดอกหนุ่มๆ มันบ่มาจอบอยู่เรื่อย เฮากะย้านบ่ได้เก็บเนาะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ ซุมเพิ่นบ่ใหญ่เด้เนี่ย
มันกั้นกับน้ำหนี
กั้นน้ำหนี
ดอกงามดีครับพุ้นน่ะ เห็นบ่เถอะ
มุกดีอยู่เนาะ
มุกอยู่แต่เพิ่นจะบานแล้วครับ มันเป็นเห็ดพันธุ์น้อย
มันจะออก เห็นบ่ค่ะ งามงาม ค่ะ ออกคักแน่ มึงดูพี่น้อง เนี่ยกำลังดอกงามนี่นะค่ะ บานละ
มันเป็นพันธุ์ของเพิ่นเนาะ พันธุ์น้อย
บางอันมันก็บ่มุก
ครับ
กำลังออก กำลังงาม ดูพี่น้อง นี่ก็มี บานแล้วดิเนี่ย ดูค่ะ ดูกำลังออก กำลังออกงามๆ หน่อยๆ ตะเปาะตะแปะอยู่ค่ะ นี่ ย่านมันตายก่อน
น้ำบกลงไปเร็วนี่เนาะ
น้ำบกลงไปเร็ว มึงเนี่ยน่ะ บานแล้วดิล่ะ เก็บเอาโลด
เพิ่นบานละ
บานละ มันบ่มีอัน คันมีหญ้าให้เพิ่นซุ่มๆ นี่ มันสิอยู่ได้โดน
ใช่ เด้อนะ
นี่เปีย นี่หู
ที่ดอกงาม
งามงาม
นี่พี่น้อง ดอกงาม
ดอกงามงาม นี่หน่อย
นี่ครับ เลาะเอาน้ำขอบ
แต่ว่าบ่เป็นหมู่เนาะ
ดอกงาม นี่ นี่ครับ เห็นไหม
นำดู
นี่เห็นไหม หม่องเพิ่นมุกนะครับ คือฮอยคนเหยียบเนี่ยมันแตกเห็นไหม
อีหลี ฮอยถืกเหยียบอีหลีแล้วนะ ค่ะ เก็บเห็ดกันค่ะพี่น้อง งามอยู่เนาะ เห็ดน้อย
ต้องเป็นพันธุ์เพิ่น <laughs> บานเลยนี่นะ
บานแล้วเด้ เห็นปะ งามดี ค่ะ
มันเบิดอยู่ครับ นี่ครับพี่น้องเห็ด มันซุ่มพอดีนะ ซุ่มมีเทิง
มันซุ่มได้ คันเพิ่นมีหญ้าเพิ่นก็เกิดจังหวะ บ่มีหญ้า
ใช่
เห็ดกั้นเนาะ
เป็นสีเนี่ยเนาะ เป็นกั้นเลยเนาะ
กั้นเลย
เห็นบ่ครับ เป็นกั้นละ
กั้นละ เพิ่นบ่มีน้ำกิน เพิ่นอยู่สูง โอ้ยเนาะ น้ำหนีจากก่อน โอ้โห เพิ่นสีนี่เพิ่นบ่ใหญ่แล้วเนี่ยค่ะ เห็นบ่ ดอกบ่มุกเพราะว่าหยังติค่ะ เพิ่นยังบ่มีหญ้า ให้เพิ่นมีหญ้าก่อนเพิ่นสิมุกอยู่เนี่ย เห็นบ่
กัน
โอ้ย ตกใจหมด กันละ บ่มีขาเลยเนี่ย ค่ะ
ครับ นี่พี่น้อง โอ้ กันน้ำบกเร็ว
โอ้ย สองดอกค่ะ
นี่พี่น้อง
กำลังออกคักเนี่ย อันใดส่ำนี้มันก็จบเลย สวยละ เห็นบ่ค่ะ มันบ่ใหญ่แล้วเด้เนี่ย สีซ้ำจังซี่ล่ะ ถ้าเธอสิตายแล้วเนี่ย พุ้นน่ะ เห็นบ่
นั่นล่ะ
ตัดนี่ละ แบบมัน
เงาเลยนะ พุ้นน่ะ
มันออกแล้วมันนี่ มักเนาะ
เพิ่นมีหญ้าเห็นมาปลูกไว้ งาม นี่ครับ งามเลย สอง
นี่เธอเลาะไปเนี่ยนะ
นี่พี่น้อง พอดีดีดีครับ นี่งามครับ ไป นี่พี่น้อง
กำลังออกนี่เนาะ มันเบาก็เสียดายพี่น้อง
งาม นี่ดอกกำลังงาม
เห็ดมื้อนี้กำลังน้อยๆอยู่ค่ะ ดอกอ่อนๆนุ่มๆอยู่ แกงแซ่บไปที่ไหน ปัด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 
ครับ พี่น้อง ดอกงามงามครับ แต่คนละคู่กับสาวเฉิ่มครับ นี่ครับพี่น้อง สองดอกงามๆ ใหญ่ครับ หมานครับ แบ่งกันไป คนละคู่ครับ มันย่างไกลครับ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ขาหญ้าครับ สองดอกงามครับ นี่อีกดอกหนึ่งงามพี่น้อง หมานครับ คุณครับ งามพี่น้อง ไปครับ มันอย่าเถอะ
นี่คุณดำได้มาให้ คุณนะคะ เปลี่ยนกัน อันโอนแยกกันเนาะ แยกกัน โอ้ เถอะ เบิ่งดีแล้วบ่เถอะ
ดีนะเถอะ มันเป็นแปลน
บ่ ดูพี่น้อง โอ้ โคปราคาเห็ดปวกเลย บ่ตัดดิ คุณนะ งามคักนี่เนาะ นี่ล่ะ ต้องแม่นเห็ดนาปัง ต้องแม่นดอกเป็นแบบนี้เด้ คันเห็ดนาปัง เด้ เด้ค่ะ ผลงานพี่น้อง นี่ได้หลายอยู่เนาะ
แม่นครับ
นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปเลาะต่อเด้อค่ะ
นี่พี่น้อง แยกกันอีกแล้วครับ มาฮอดประมาณครับ ดอกแรก นี่งามครับ มาพี่น้อง เลาะหม่องเคยออกกันครับ
นุ่ม โอ้ย โอ้ย ตกน้ำซะ โอ้ย
งาม นี่
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
แข็งดีอยู่
แข็งดีอยู่เนาะ
ต้องมีสีกับเห็ด
พี่น้อง ต้องมีจังสี ต้องมีงามเนี่ย
ไป
เกิดมาบ่ทัน
มาครับ
มาเด้อพี่น้อง มันหมานค่ะ มาเลาะไปนั้นที่ละ มันเลยมีกบลูกค้าเขาก็ไปเบิ่งหมด เห็ดอีหลี อีหลี เกือบตายพี่น้อง ดู ดี บ่เบิ่งดีๆ ก็บ่เห็นอีหลี ดีคักดีแน่ เห็ดอีหลี น่า เด้ กลายเป็นละลา
เด้ ดอกหนึ่งข้างหลัง
เอ้า
ดอกเป็นไงเลย
ผู้ใดมึงดู ย่างไก่มาซื่อๆ พี่น้อง นี่ เอาย่างไก่ไปซื่อๆ
ไปพี่น้อง ดอก
โอ้ โอ้ เป็นแถวเลยพุ่นน่ะ มาพี่น้อง
ครับ นี่พี่น้องดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง สาม สาม โอ้ จุ่มนี่
สี่ จุ่ม อยู่ก่อนี่
จุ่มนี่ครับ นี่ดิ เดี๋ยว
เออ เดี๋ยว
พุ่น ได้ไปทางไหนครับ โอ้ พุ่น เห็ด ดอกนี้ก่อนครับ
บ่แห้งก็หลายเห็นบ่ เบิ่งดีๆ อ่ะ มาเนาะ หนึ่ง ดูค่ะ โอ้ ดีๆ ดีๆ สอง แข็งแข็ง สาม
เงานี่
เงานี่ นะ ตามให้กันได้เถอะ นะ เงานี่แล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ๋อ ดูพี่น้อง งามงาม ดูค่ะ
สองดอก
ค่ะ สองดอกอีกแล้ว ขันเดียวจังซี่กะคุ้มนะ เห็นบ่ค่ะ ขนาดต้นยูคาสองสามต้นหนึ่ง ผลข้างไหนค่ะ สองดอกงาม
สามดอกจน อีกดอกหนึ่งเห็นบ่
สอน
งามดีเนาะ ขามัน เป็นไงพี่น้อง หมานอยู่ครับ มื้อนี้เฮาก็ได้ ออกบ้านถึงยามเนาะ นี่สองดอก
สวยนี่ ดูพี่น้อง
แข็งใหญ่
กบอยู่ อ้อ ขาหักซ้ำ
เอาไว้เป็นเสื้อมันน้ำ
ปาดเอาคือเก่านั่นล่ะ โอ้ นะ แข็งดี จิตกึดจิตกึดอยู่ ต้มจังได๋แฮงงามดินะ จังซี้ ดองสิแฮงต้มแฮง อันหยังก็ล่ะ ดองสิแฮงต้มแฮงอัน นั่นดีพุ้นน่ะ
โอ้ เป็นเงาเนี่ย เป็นกลุ่มนี้นะพี่น้อง
กลุ่มนี้พี่น้องพุ้นน่ะ เออ สวยนี่เนาะ
นี่ครับ หมูเห็ดเนาะ
ดูค่ะ งามแฮง โอ้ เห็นบ่พี่น้อง เห็ดบักนะ กลุ่มนึง ดอกกำลังงามคัก ค่ะ
ดีๆ ครับ
ดีๆ อยู่ มันจะเกิดน้อยๆ ค่ะ โอ้ พี่น้องเห็นเห็ดบ่ค่ะ ดู ดูค่ะ พุ้นน่ะ
สองดอกจน
เพียนี่นะ
โอ้ ดอกนี้คือดอกใหญ่แท้
โอ้ โอ้ คือเห็ดสวีเดนนี่ คือเห็ดพี่น้องที่ว่าเพิ่นเก็บอยู่ในสวีเดนนี่เนี่ยเนาะ เห็ดเผิ้งหวานๆ เห็ดเผิ้งหวานนะพุ้นน่ะ สอนเด้ อีกอ่ะ มานมานมานพี่น้องพุ้นน่ะ ปุอยู่ค่ะ มาพี่น้อง พ้ออีกแล้วค่ะ งามงาม สอนนี่ โอ้ กำลังงามค่ะ เป็นสอนบ่เพีย เพีย เพีย งามนี่ ยังลมบ่มีอีกบ่เถอะ อยู่ภาคเถิงอยู่เนาะ
แม่นเนาะ ต้นไม้ที่แท้ เขาบ่มาจักเทื่อเนาะ
ต้นไม้ ต้นเดียวก็เกิดได้ยังว่า ต้นเดียวก็เกิดเห็ดได้ค่ะ เห็ดชนิดนี้เป็นน้ำเชื้อแห้ง
น้ำท่วมมันเบิ่ง
น้ำท่วม เกิดขึ้นมาแล้วก็น้ำท่วมเชื้อตาย ค่ะ เปียงาม
จีบ่เนี่ยเถอะ
น้องเบิ่งเปีย
สอง
เนี่ย
เอาลูกมาเลย
งามนี่ ดู ดอกงามคักแน่
งามบ่ขานดอกใหญ่เนาะ
ดอกงาม คันดอกงามขาบ่ใหญ่ นะ รูปนะ งามคัก นี่ดอกหนึ่งค่ะ
นี่
งามคัก อยู่เป็นแปลนเลย
ครับ นี่พี่น้อง เอาเลาะแปลน
เลาะไปนำกันค่ะ มันแปลนหลายมันก็บ่ค่อยออกแล้วค่ะ ต้องมีหญ้าต้องมีหยังนี่ ต้นหกน้ำต้นน้ำ นี่ก็นาแปน
นาแปนแล้วเขาเลาะไปเที่ยวเพิ่นเกิดนะครับ หือ
เก็บวะเนี่ย
ไม่ใช่
พูดน่ะ
เพิ่นมาเก็บก่อนบ่
มาเก็บใหม่ๆ อยู่เลยพี่น้อง สิแม่นคนที่ว่าเขาเห็นเสือจมๆ มันละเนาะ นี่ล่ะ
ไปครับ เพิ่นมานาเพิ่นก็เห็นมันก็เก็บไปนำติ
เอาเด้อ กำลังออกคักนี่เด้เนี่ยพี่น้อง หนาบ่ทันเพิ่น ทุนจังสีเพิ่นบ่ใหญ่ดอก
กันครับ
กันนะ
ไปครับ
เอามึงดู เหลือปะโถ ดอกงามงามเด้เนี่ย พู้นน่ะ โอ้ เธอเหยียบมันนะเธอ
ไป พู้นครับ ต้นยูคาเพิ่นย้ายกันไปเบิด
สู่อย่างเดียวนะ เพิ่งรถ
พุ่นรถของพุ่น รถเท่านั้นพุ่น ไปพี่น้อง ก็สิได้เห็ดนะครับ มาพี่น้อง ต้นเดียวอยู่กลางทุ่งสิเฮาก็มาครับ
หอย โอ้ย หอยกับเห็ดอยู่คือกัน
ฟื้นความหนาลงเต้ครับ เลาะไปครับ คนละซน คนละซนไป หือ นั่น เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ หนึ่ง โอ้ สี่ดอกตัวนี้
สี่ดอกอยู่ ใครจะน้ำมาท่วมมันก่อน ไปขึ้นไปรถเฮาค่ะ ขึ้นไปรถก่อน
ไป ไปพี่น้อง
ฮอดรถแล้วพี่น้อง โอ้ มึงดูค่ะ เจ้าสิฮอดรถเนาะ แต่ว่าเห็ดผลงานกะ คันแม่นมื้อนี้เพิ่นดอกบานกะสิได้หลายอยู่ดอก ดอกกี่ดอกน้อยๆ เพิ่นหลายเนาะมื้อนี้เนาะ แต่ว่าดอกงามๆ ตุปุติปิจังซี่ก็หลายอยู่นี่ พุ้นน่ะ จังซี่ล่ะ สาวเสริมมัก คันแม่นได้รุ่นนี้หมดนี่จบค่ะ นี่ล่ะเด้อพี่น้อง ผลงานเช้านี้ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวเสริมก็จะไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเก็บเห็ดนำนาปังอีกเนาะค่ะ กะเป็นคลิปใหม่เด้อพี่น้อง นั่นล่ะเด้อค่ะ สาวเสริมกะบอกพี่น้องไปแล้วเนาะค่ะ ว่ามันเป็นเห็ดนาปังนะค่ะ เห็ดที่ว่าเขียวๆ ชะอุ่มอยู่นี่ บ่แม่นยามฝน เป็นยามแล้งนะค่ะ แต่ว่าเพิ่นมีน้ำของน้ำชลประทานเด้ เพิ่นก็เลยมีเห็ดออกเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ